วันนี้นะคะเราจะมาทำวิดีโอการย้ายจุดติดตั้งเราเตอร์นะคะ โดยใช้ เน็ตทูแล้วก็ใช้สาย fiber 2 คอนะคะ แล้วก็จะมีตัวต่อ SC APC ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเชื่อมจากต้นทางเลยนะคะ อันนี้ใช้เป็นสาย B เนาะ เวลาเราจะเชื่อมต่ออ่ะ มันจะมีจุกสีเขียวๆตรงนี้นะคะ ให้เราดึงออกก่อนค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันกับ ดึง แล้วเราก็ต้องเสียบให้ตรงร่องนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ต้องเสียบให้ตรงร่อง
โอเค อ่ะ
อันนี้คือฝั่งที่ต่อเมื่อกี้จะเป็นต้นทางนะคะ
โอเค
เดี๋ยวไปดูปลายทางค่ะ
ที่เราย้ายเราเตอร์
อันนี้นะคะเราเตอร์จะมาอยู่ตรงห้องนี้นะคะ นี่คือตัวเราเตอร์
ไหนก็ต้อง
เมื่อกี้ ฝั่งต้นทางเราใช้สายที่เป็นตัว B สายฝั่งปลายทางก็ต้องเป็นตัว B ค่ะ นี่
โอเคเดี๋ยวพี่โชว์ใหม่
เสียบตรง ช่วงสายเหรอ
ใช่โชว์ตัว B โอเค อ่ะเสียบเข้าไป
นี่นะคะ แล้วก็ให้ตรงรูนะคะ ตรงเฮงก่อนแล้วเราก็ เสียบเข้าไปค่ะ ดันไปให้สุดเลยค่ะ
โอเค
นี่เราเสียบแล้วเนาะ แล้วเราสักพักหนึ่งเราก็ต้องมาดูไฟ power โอเค พอนแล้วก็จะมี lan แล้วก็โทรศัพท์นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้สาย lan สาย lan เคส6นะคะ ยี่ห้อ XLL
ยี่ห้อ XLL ค่ะ โอเค
เสียบเข้าตรงรู lan รูที่1ค่ะ
ใส่เล่นต่อไป
แล้วเราก็ปลายทางสาย lan เราจะมาเสียบตรงฮับ เดี๋ยวดึงก่อน โอเค นี่นะคะ เสียบเข้าไป โอเค ไฟติดนะคะ แล้วเราก็มาลองดู ว่าเน็ตมาไหมนะคะ
มาที่
เป็น เน็ตมาที่1 กิกะบิตนะคะ
โอเค